ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด ได้ยินว่าเขายอมช่วยชูหมิงหยางค่อยระงับความสงสัยไว้สายตาของเขาเมื่อกี้เยือกเย็นอย่างมากทำให้นางตกใจแล้วจริงๆแต่หลินเซียวเอามือออกจากลำคอของนางมองดูดวงตาของนางพร้อมพูดขึ้นว่าฮูหยินเหยานั่น เจ้าไปมาหาสู่นางบ้างไหม ชูหมิงหยางตกใจขึ้นมากระทันหันผลักเขาอย่างเย็นชาพร้อมพูดขึ้นว่าทำไมมีข้าแล้วยังไม่พอหรือยังคิดอยากจะไปหาหญิงเฒ่านั่นหรือ หลินเซียวหัวเราะขึ้นมาริมฝีปากกดทับลงไปอีกครั้งพร้อมกระซิบพูดข้างหูของนางว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ข้าเพียงแค่ต้องการใช้คนในมือของนาง มีคนคนหนึ่งสามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้เจ้าได้ ยังสามารถช่วยเจ้าแก้ปัญหาเรื่องเงินที่นำไปปล่อยกู้ที่ผ่านมาเจ้ากับนางเป็นพระชายาจี้เหมือนกัน น่าจะรู้ดีว่านางรู้จักคนไม่น้อย และมีจุดอ่อนของคนไม่น้อยอยู่ในมือ พวกเราต้องได้จุดอ่อนของขุนนางพวกนี้มาหากฮูหยินของขุนนางพวกนี้ยืมเงินให้กับเจ้าพอดีก็ให้เอาไปข่มขู่ให้พวกเขาจ่ายเงินฟาดเคราะห์ ชูมิงหยางถูกเขาทำให้จิตใจว่าวุ่นหลับตาพร้อมถามขึ้นว่าเจ้าบอกว่าสามารถตามหาซุนชวนบูได้ไม่ใช่หรือ ทำไมยังต้องใช้วิธีพวกนี้ ซุนชวนบูเอาเงินไปด้วยคงใช้เงินไปแล้วมากกว่าครึ่งต่อให้หาเขาเจอเขาก็เอาเงินกลับมาไม่ได้มากมายขนาดนี้ยังต้องให้เจ้าหาเงินมาเอง หากเจ้าหนี้พวกนี้ถูกเจ้ากำจุดอ่อนอยู่ในมือ ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างน่าพอใจ ชูหมิงหยางพูดขึ้นอย่างทั้งโกรธทั้งร้อนใจว่าซุนฉวนหวูยังกล้าที่จะใช้อย่างสิ้นเปลืองหากข้าเจอเขาจะต้องเอาชีวิตของเขาแน่ หากรอให้เขาเอาเงินกลับคืนมา ข้าจะต้องฆ่าเขาเพื่อเจ้าแต่ตอนนี้ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ก่อนข้างกายฮูหยินเหยามีคนคนหนึ่งชื่อหุยเทียนเป็นคนสำนักเหมยแดงเขารับหน้าที่ปกป้องฮูหยินเหยาข้าให้ยาเจ้าหนึ่งเม็ดเจ้าทานก่อนที่จะเข้าไปแล้วเจ้าก็จะมีกลิ่นหอมไปทั่วร่างกาย เมื่อเขาสลบไปแล้วขอเพียงเขาไม่สามารถมาขัดขวางข้าก็จะสามารถบีบบังคับให้ฮูหยินเหยานำจุดอ่อนของคนพวกนั้นออกมา ชูหมิงหยางรู้จักหุยเทียนเขาเก่งอย่างมากก็อดไม่ได้ที่จะค่อนข้างหวาดกลัว แต่เมื่อคิดถึงเงินที่ตนเองเป็นหนี้มากมายขนาดนี้ใกล้จะครบกำหนดต้องจ่ายดอกเบี้ยในครั้งนี้แล้วหลังลองชั่งใจดูแล้วก็ตอบตกลง หลินเซียวเอายาลูกกลอนให้นางหนึ่งเม็ดนางเอามาดมดู พร้อมถามขึ้นอย่างสงสัยว่ากลิ่นหอมนี้ทำไมเหมือนกลิ่นภายในห้องของเจ้าเลย ห้ามดมนานรีบเก็บซ่อนไว้ ชูหมิงหยางมองดูยาลูกกลอนนี้พร้อมพูดขึ้นว่าแต่ในเมื่อยานี้มีสรรพคุณทำให้สลบงั้นหากข้าทานแล้วข้าจะไม่เป็นลมไปหรือ ไม่ในยาลูกกลอนนี้มียาถอนพิษอยู่ด้วยหลังจากเจ้าทานลงไปแล้วจะทำลายฤทธิ์เสน่ห์ทำให้หลงไหล ดังนั้นเจ้าจึงจะมีเพียงกลิ่นหอมจะไม่เป็นลมสลบไป แต่หากมีคนดมกลิ่นหอมของเจ้านี้ก็จะเป็นลมสลบไป อัศจรรย์ขนาดนี้เลยหรือชูหมิงหยางไม่เชื่อเขาอย่างง่ายดายเดิมระหว่างพวกเขาก็ไม่เชื่อใจกันจึงพูดขึ้นว่างั้นข้าจะทานลงไปหนึ่งเม็ดก่อนดูว่าข้าจะเป็นสลบไหมและดูว่าเจ้าจะสลบไหม หลินเซียวหรี่ตาลงพร้อมพูดขึ้นว่ายานี้ข้าเป็นคนทำขึ้นมา เพราะฉะนั้นกลิ่นหอมนี้ทำอะไรข้าไม่ได้แต่ แต่สามารถลองได้ว่าเจ้าสลบหรือไม่ทานไปสิข้ายังมีอีกหลายเม็ด ชูมิงหยางเอายาใส่ลงไปในปากใช้ฟันกัดเคี้ยวกลิ่นหอมฟุ้งออกมาจากริมฝีปากสักพักกลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งห้อง หลินเซียวขยับปากเข้ามาใกล้หลับตาพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าหอมมากทำไมข้าถึงไม่สามารถต้านทานเจ้าได้ ชูหมิงหยางก็รู้สึกเลือดสูบฉีดพลุ่งพล่าน ร้อนรุ่มไปทั้งตัวในใจคิดนางก็แทบไม่สามารถต้านทานเขาได้หรือว่าหลงรักเขาเข้าแล้ว บรรเลงเริงรักกันเสร็จชูหมิงหยางเห็นว่าตนเองไม่ได้สลบไปจริงๆจึงค่อยเชื่อมั่นเขานัดเวลากับเขาเสร็จแล้วก็ลากร่างกายที่อ่อนเพลียกลับไป นั่งอยู่บนรถม้าที่กระทบกระแทกนางหลับตาหวนคิดถึงความบ้าคลั่งเมื่อกี้ภายในใจรู้สึกโศกเศร้าขึ้นมาอย่างเงียบๆหลังจากนางมีอะไรกับอยู่เหวินจุนอนางแทบไม่เคยได้มีความสุขเช่นนี้ต่อให้หลินเซียวชั่วสารเลวแค่ไหนแต่รู้จักดูแลเอาใจใส่ดีกว่าอยู่เหวินจุนยิ่งสามารถทำให้นางได้เป็นผู้หญิงจริงๆคนหนึ่งหากอยู่เหวินจุนตามไป นางก็จะได้อยู่ครองคู่กับหลินเซียว นั่นเป็นเพียงความคิดหนึ่งที่ผุดขึ้นมาแต่กลับเหมือนดั่งวัชพืชที่ก่อเกิดอย่างบ้าคลั่งอยู่ในใจนางตกตะลึงขึ้นมาทันมีปลายเล็บจิกเข้าเนื้อสายตาฉายแววโหดเหี้ยม ฆ่าสามีนี่เป็นเรื่องที่ผู้หญิงตระกูลชูชำนาญที่สุดไม่ใช่หรือตอนนั้นพี่สาวเลอะเลือนแต่นางไม่มีทางหากนางจะฆ่าอยู่เหวินจุนจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เรื่องไร้สาระพวกนั้นถึงแม้จะไม่ได้เล่าอย่างละเอียดถี่ถ้วนแต่ก็เลือกเล่าคร่าวๆวันนี้เซี่ยวหงเฉิงก็อยู่ด้วยพอดี หลังจากรายงานเรื่องพวกนี้เสร็จแล้วหยวนชิงหลิงมองดูนางพร้อมพูดขึ้นว่าคนสารเลวแบบนี้ไม่ควรจดจำสวีอีพูดแทรกขึ้นมาอย่างกระทันหันว่าใช่การกระทำของเขาในตอนนี้แตกต่างอะไรกับเจ้าพระยาจิ้งในตอนนั้น สวีอีค่อยได้สติขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าพระชายรัชทายาทขออภัยกระหม่อมไม่ได้ตั้งใจ วันนี้หลินเซียวดูเหมือนจะรู้ตัวแล้วคงต้องเปลี่ยนคนไปเฝ้าติดตามแม่ทัพหลองครักลับผีพูดขึ้น ใช่ ขอรับสวีอีหันเดินออกไป ได้เซี่ยวหงเฉิงกับแม่ทัพหลอรับคำสั่งพร้อมกัน ตามหลักชูหมิงหยางน่าจะเกลียดชังหลินเซียวอย่างที่สุด ยังไงตอนนั้นหลินเซียวกระทำเรื่องเช่นนั้นทำไมกลับถึงได้ไปแอบคบชู้กับหลินเซียวต่อให้เพื่อเงินพวกนั้นพอสมควรก็พอ ทำไมถึงได้ไปหาหลินเซียวทุกวันอยู่เหวินเฮาไม่เข้าใจอย่างยิ่ง อะไรกือเจิงอยู่เหวินเฮาถามนางอย่างไม่เข้าใจ ตอนที่อยู่เหวินเฮาทำคดีอยู่ที่กรมการพระนครก็เคยเจอคดีแบบนี้ผู้ถูกกระทำกลับช่วยพูดให้ผู้กระทำผิดพ้นโทษตอนนั้นรู้สึกไม่เข้าใจฟังเจ้าหยวนพูดเช่นนี้เขาเพิ่งรู้ว่าที่แท้ก็เป็นสาเหตุนี้นี่เอง ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งศูนย์ห้าแปด แต่เขาเงียบสักพักแล้วก็สั่งคนไปให้หุยเทียนไม่ต้องทำร้ายหลินเซียวกับชูหมิงหยางขอให้ฮูหยินเหยาไม่เป็นไรก็พอ เขาพูดกับหยวนชิงหลิงว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาจัดการหลินเซียวเป็นเบาะแสเดียวของพวกเรามีเพียงอาศัยเขาถึงจะสามารถล่อคนที่อยู่เบื้องหลังออกมาได้ ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับหลินเซียวไม่ได้ข้าจะต้องรู้ถึงเป้าหมายสุดท้ายก่อน หยวนชิงหลิงเข้าใจสถานการณ์นี้ดำเนินมาตั้งนานขนาดนี้จะให้ขาดตอนนี้เลยไม่ได้หากไม่ล่อคนที่อยู่เบื้องหลังออกมาได้ก็ไม่สามารถสงบสุขได้ เที่ยงวันถัดไปหลินเซียวกับชูหมิงหยางแทบจะมาถึงพร้อมกันชูหมิงหยางเข้าไปในลานด้านข้างหลินเซียวกลับมาที่ด้านนอกลานฮูหยินเหยาสุนัขก็เห่าขึ้นมาทันทีฮูหยินเหยากำลังปักเสื้อข้างของเจ้าแฝดอยู่ในห้องได้ยินสุนัขเห่าก็รู้แล้วว่าคนที่มาคือคนแปลกหน้า นางวางสิ่งของลงลุกขึ้นเดินออกไปอุ้มหมาน้อยขึ้นมาพร้อมถามผ่านขึ้นว่าใคร หลินเซียวพูดอยู่ด้านนอกว่าฮูหยินเหยาใช่ไหมข้าคือองครักษ์ลับผีองค์ชายรัชทายาทสั่งให้ข้ามา ฮูหยินเหยารู้สึกแปลกใจเจ้าห้าส่งองครักษ์ลับผีมาทำไม นางไม่ถูกหลอกง่ายๆอยู่แล้วจึงพูดขึ้นว่า หากเป็นองครักษ์ลับผีให้โยนป้ายประกาศสิทธิ์ตองครักษ์ลับผีเข้ามา งั้นฮูหยินหลบหน่อยหลินเซียวพูดขึ้น ฮูหยินเหยาถอยหลังไปหลายก้าวแล้วก็เห็นป้ายประกาศสิทธิ์ชิ้นหนึ่งบินลอยผ่านกำแพงเข้ามาหล่นอยู่ข้างเท้าของนางพอดีนางก้มเก็บขึ้นมามองดูบนป้ายประกาศสิทธิ์สลักไว้ว่าองครักษ์รับผีด้านหลังยังมีหมายเลขนางเคยเห็นป้ายประกาศสิทธิ์ตองครักษ์ลับผีป้ายประกาศสิทธิ์อันนี้เป็นของจริง นางเปิดประตูออกหลินเซียวประนมมือโค้งคำนับนางพร้อมพูดขึ้นว่าฮูหยิน ฮูหยินเหยาไม่เคยเห็นเขาเห็นตาคิ้วที่อ่อนโยนของเขาก็ดูไม่เหมือนองครักษ์ลับผีองครักษ์ลับผีส่วนใหญ่เย็นชาหมาน้อยที่นางอุ้มไหวยังคอยระแวดระวังจึงพูดขึ้นว่าองค์ชายรัชทายาทส่งเจ้ามาทำไมมีเรื่องอะไรหรือ หลินเซียวเดินเข้าไปแล้วก็หันไปปิดประตูจากนั้นก็ส่งยิ้มให้กับฮูหยินเหยาพร้อมพูดขึ้นว่าองค์ชายรัชทายาทบอกว่าฮูหยินอยู่ที่นี่คนเดียวให้กระหม่อมมาเยี่ยม ฮูหยินเหยาจ้องมองดูเขาดวงตาฉายแววสงสัยคำพูดนี้ผิดปกติเจ้าห้าไม่มีทางให้ผู้ชายคนหนึ่งมาเยี่ยมนางเฉยๆเจ้าห้ามีเวลาสนใจเรื่องพวกนี้ของนางเสียที่ไหนต่อให้หยวนชิงหลิงต้องการถามสถานการณ์ของนางให้อาซี่ หรือหมันเอ๋อมาก็ได้ แต่ป้ายประกาศสิทธิ์นี้กลับเป็นของจริง ฮูหยินเหยารีบถอยหลังไปหลายก้าวพร้อมพูดขึ้นอย่างระวังตัวว่าเจ้ากลับไปบอกองค์ชายรัชทายาทบอกว่าข้าสบายดีทุกอย่างบอกให้เขาไม่ต้องเป็นห่วงกลับไปเถอะ หลินเซียวยิ้มหัวเราะเบาๆเดินมาข้างหน้าสะบัดแขนเสื้อกลิ่นหอมแปลกพุ่งไปหาฮูหยินเหยาฮูหยินเหยาไม่ทันระวังสูดดมไปสองทีแล้วก็รู้สึกว่าผิดปกติรีบเอามือปิดปากปิดจมูกแล้วก็วิ่งเข้าไปในห้อง หลินเซียวยอมให้นางหลบเสียที่ไหนคว้าจับแขกของนางแล้วลากนางเข้าไปในห้อง มืออีกข้างหนึ่งรีบปิดปากของนางไว้ไม่ให้นางร้องส่งเสียงออกมาหมาน้อยเห็นเจ้านายถูกรังแกไล่ตามเข้ามาจะกัดหลินเซียวถูกเตะกระเด็นออกไปหมาน้อยร้องอย่างน่าสงสารล้มลงพื้นแล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาอีก ฮูหยินเหยาตกใจโกรธมากถีบหลินเซียวอย่างสุดแรงถูกปิดปากไว้ไม่สามารถร้องตะโกนได้ทำได้เพียงส่งเสียงอู้อี้ หลินเซียวกดนางไปล้มนั่งลงบนเก้าอี้กุ้ยเฟยมือถึงของฮูหยินเหยาข่วนใบหน้าของเขาแต่ก็ขัดขืนได้เพียงแป๊บเดียวสักพักก็รู้สึกอ่อนแรงไปทั้งร่างกายเลือดลมพลุ่งพล่านร้อนรุ่มไปทั้งตัว ทำให้นางอดไม่ได้ที่จะขยับเข้าใกล้หลินเซียว สติที่ยังหลงเหลือของนางต้านทานไว้ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเคยมีลูกมาแล้วสองคน นางรู้เป็นอย่างดีว่านี่หมายความว่าอะไรคนคนนี้ไม่ใช่องค์ชายรัชทายาทส่งมาอย่างแน่นอนเขาคือคนร้าย ไม่ต้องกลัวข้าไม่ทำร้ายเจ้าหลินเซียวเห็นร่างกายของนางอ่อนแรงลงจึงค่อยๆปล่อยนางพร้อมพูดขึ้นด้วยเสียงอ่อนโยน หลินเซียวคิดไม่ถึงว่าจะสามารถจัดการได้ง่ายขนาดนี้ถือว่าไม่สิ้นเปลืองยาที่เผด็จการแบบนี้คิดแล้วก็ใช่อาศัยอยู่คนเดียวลำพังนานขนาดนี้คงหวยหาคนปลอบใจทุกวันคืน หลินเซียวเจ็บปวดจนกระโดดขึ้นมาฝ่ามือตบลงบนใบหน้าของนางใบหน้าบูดเบี้ยวพร้อมพูดขึ้นว่าสารเลวไว้หน้าให้แล้วยังไม่รู้จักเจียมตัว คนคนนี้ไม่ใช่คนร้ายธรรมดาแน่คงต้องการทำลายความบริสุทธิ์ของนางเพื่อบีบบังคับให้นางทำเรื่องอะไรที่เป็นการทำร้ายเจ้าห้า หลินเซียวคิดไม่ถึงว่านางจะจัดการยากขนาดนี้เดิมคิดว่าผู้หญิงของอยู่เหวินจุนล้วนเหมือนชูหมิงหยางหลอกล่อเพียงนิดใช้ยานิดหน่อยก็สามารถได้สมใจกลับคิดไม่ถึงว่านางจะเป็นผู้หญิงมีคุณธรรมขนาดนี้ ฮูหยินเหยารู้สึกได้ถึงเพียงกลิ่นหอมแปลกๆฟุ้งเต็มปาก นางรู้ว่าไม่ใช่สิ่งของที่ดีอะไรอยากที่จะอ้วกออกมาแต่คางถูกบีบให้เงยขึ้น นางอ้วกออกมาไม่ได้ยานั่นละลายอยู่ในปากของนาง นางกรีดร้องหวาดกลัวดิ้นรนทุกตีเขาแต่ร่างกายยังมีแรงเสียที่ไหนอ่อนปวกเปียกอยู่บนเก้าอี้กุ้ยเฟย เมื่อกำลังที่จะทับร่างลงไปตรงลำคอรู้สึกเย็นขึ้นมาอย่างกระทันหันเลือดทั่วทั้งกายของเขาแข็งตัวในใจแอบร้องตะโกนว่าแย่แล้วชูหมิงหยางไม่สามารถจัดการหุยเทียนไว้ได้ ไสหัวไปใบหน้าหุยเทียนค่อยๆหันมาปรากฏอยู่ตรงหน้าหลินเซียวเยือกเย็นราวกับเทพอาฆาต หลินเซียวมองดูหุยเทียนในใจคิดว่าตนเองใช่ว่าจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหุยเทียนหากต่อสู้อาจจะสามารถชนะได้แต่ก็ต้องบาดเจ็บสาหัสไม่คุ้มค่า เขาสะบัดแขนเสื้อหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าได้ค่าเด็ดดอกมานับไม่ถ้วนไม่คิดว่าจะเกิดปัญหาในเรื่องที่มั่นใจว่าสามารถควบคุมได้ โชคดีของเจ้า หุยเทียนยื่นมือประคองฮูหยินเหยาถามขึ้นด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกว่าเจ้ายังไหวไหม หุยเทียนจ้องมองดูใบหน้าที่แดงก่ำของนางถอยหลังไปสองก้าวพร้อมพูดขึ้นว่าฮูหยินดูแลตัวเองด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ